ผู้ใดบ่เต่งบ่ตึงบ่กระชับแก้ไส้เลื่อน ต้นว่านชักมดลูกครับ นี่แหละลักษณะนี่เลย เดี๋ยวมื้อนี้สิขุดเอาหัว งัดเอาเลย บึ๊บบึ๊บ สิเอาซีกแต่เฉพาะหัวนะครับ นี่หัวมันก็สิเป็นลักษณะนี่นะครับ หัวไอ้ว่านชักมดลูกนะครับ ต้นราก 30 แบบนี้นะครับ สิขุดเอาก่อน ชึก นี่ต้นมัน มาที่นี่ก็สิพ้อแล้วเป็นสายเป็นสายอยู่จั่งซี้นะครับ สิเก็บเอาก่อน ดึงเอาเลย อึ๊บ โอ้ ดึงยาก <laughs> ได้มาแล้วครับ สดสดจากดิน อันนี้คือหัวว่านชักมดลูกนะครับ อันนี้ก็จะราก 30 หรือว่าสาวน้อยร้อยแฟน ฮะ ตามดีๆ อาการต่อไปนี่ ฟัง ผู้ใดใบหน้าบ่ผ่องบ่ใส ฝ้าเยอะ หรือว่าประจำเดือนมาบ่เป็นปกติ หรือมดลูกบ่เข้าอู่ หรือมดลูกหย่อน มดลูกยานนะครับ หรือแล้วถ้าผู้ชายก็ไส้เลื่อน แบบไส้เลื่อนนั่นแหละนะครับ ผู้ชายเข้าใจดีนะครับ <laughs> รวมถึงผู้หญิงที่บ่กระชับ บ่เต่ง บ่ตึง มันหย่อนมันยานนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปมันก็สิทำให้กระชับ ทำให้แน่น ทำให้นั่นขึ้นนะครับ นี่ดีมากเลยสำหรับผู้หญิง ผู้ชายกะแก้ไส้เลื่อน เวลาไส้มันหย่อนลงไปลูกอัณฑะ และก็ลูกอัณฑะอักเสบนี่ก็แก้ได้คือกันนะครับ ด้วยสองตัวนี่ สองสมุนไพรคูณสองเลยนะครับ คูณสอง รู้จักอาการกันแล้ว ผู้ใดเป็นกะไปหามานะครับ สองสมุนไพรนี่มีว่านชักมดลูกนะครับ แล้วก็ราก 30 วิธีการทำกิน ให้พี่น้องเอาหัวว่านชักมดลูกนี่นะครับ ไปฝานเปลือกออกแล้วก็ซอยบางๆ ซอยบางๆ แล้วก็ไปตากแดด แดดเดียว 1 วันนั่นแหละนะครับ แห้งไม่แห้งไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เอามาบวกกับราก 30 อันนี้จะใช้สดหรือแห้งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เอามาต้มรวมกันเลยนะครับ ต้มรวมกันถึงบอกว่านี่คูณสองอีหลีนะครับ สมุนไพรนี่ หรือสิเอาไปดองก็ได้นะครับ ดองก็ได้ ก็ใส่แบบวิธีเดียวกัน ก็ต้มนั่นแหละ นี่ดีอีหลีนะครับ ผู้ใดบ่เต่งบ่ตึงบ่กระชับจั่งซี้ มันก็สิกลับมากระชับมาแน่นมานั่นคือเก่านะครับ รวมถึงพวกที่เป็นวัยทอง อารมณ์หงุดหงิดแบบบ่กระสับกระส่ายนะครับ สูตรนี้ได้รับคำขอบคุณจากพ่อบ้านของต่างๆนะครับ เพิ่นไลน์มา เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าขอบคุณหลายๆ เรื่องไส้มันเลื่อนนะครับ <laughs> มันลงไปอยู่ลูกอัณฑะ อันนี้มันดีอีหลี เพิ่นก็ถึงโทรถึงไลน์มาบอก ถึงเม้นมาบอกขอบคุณหลายๆ อันนี้ได้ผลอีหลีนะครับ ไอ้ ถ้าเฮาสิเอาบ่มีว่านชัก บ่มีรากสามสิบ เฮาเอาแค่อันนี้ไปต้มหรือไปดองก็ได้นะครับ ถ้าแก้ไส้เลื่อน บอกได้เลยว่าสองสมุนไพรนี่ดีต่อสุขภาพ ถึงพ่อบ้านและแม่บ้านแบบ <laughs> แข็งแรงดี <laughs> นะครับ ผู้หญิงก็สิก็มากระชุ่มกระชวย มากระชับ มานั่นมาแน่นนะครับ ผู้ชายก็ตามที่ว่านะครับ ก็สิหายไปนะครับ ขอให้ทำกินตามที่ว่ามานะครับ การกินกะกินประมาณถ้วยกาแฟก่อนนอนดีที่สุด หรือสิจิบระหว่างวันกะบ่มีปัญหา ถ้าวิธีดองกะแลงละเป๊ก <laughs> สุดยอดเท่านั้นนะครับ แล้วโดนบ่สิดีขึ้น กะอยู่ที่อาการของแต่ละคนนะครับ แต่อีสานบ่เจ้าการันตีอีหลีว่าดีและเห็นผล